ตัวนี้ 26 เซนนะครับ เพศไม่ชัด เป็นปลากลุ่มนี้ครับ เกิดปี 2024 หมดเลยนะครับ ก็อายุ 1 ปีเต็มๆนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่าอาเกะนิไซนะก็ได้นะครับ เพราะว่าย่างเข้า2 ปีนะครับ คือ 1 ปี 1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เรียกตอนนี้ก็จะเรียก 2 ปีก็ยังไงอยู่นะครับ ก็เรียก 1 ปีนะครับอาเกะนิไซได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่ คุณภาพดำเนี่ยอาจจะไม่ได้ ดีนักนะครับ ดูจาก หลายๆจุดนะครับบนหน้านะครับ ก็ เรียกว่าไม่ได้คมเท่าที่ควร เท่าไหร่นะครับ มีความเป็นฝุ่นๆอยู่บ้างนะครับ ลองดูบริเวณช่วงท้ายๆเนี่ย ดำที่อยู่บนแดงเนี่ยมันมีเป็นจุดเล็กๆเล็กๆเล็กเยอะนะครับ ก็เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย คุณภาพสี เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์แบบ6 เต็ม 10อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้แบบ9 เต็ม 10 10 เต็ม 10นะครับ ก็เป็นปลาที่มี ลวดลายเข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่า บนขาวที่เหลือผมดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีแล้วจะมีช่วงนี้นิดเดียว นะครับ แล้วก็อาจจะมีบนหน้าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ หน้ากับปากอย่างละหน่อย นะครับ ที่เหลือก็คาดการอะไรได้ต้องบอกว่าคงไม่ได้ ลักษณะของลายเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะมากกว่านี้แล้วนะครับ <coughs> ก็ ใครชอบนะครับ <coughs> แต่ตัวนี้มีลายแดงที่สวย แต่ลายดำเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้วาง อยู่ในตำแหน่งที่ support แดงสักเท่าไหร่นะครับดำมันไป อยู่บนแดงซะเยอะนะครับ ชุดนี้นะครับจริงๆถ้าดำวิ่งสวยๆก็เป็นปลาที่ลายสวย แต่ดำตัวนี้มันเหมือน ทะเลาะกับแดงนะครับ แล้วก็ คุณภาพแดงก็ กลางค่อนดีนะครับ แต่ไม่ถึงกับดีแบบขนาดนั้น ตัวนี้เพศไม่ชัด ครับใครที่ชอบนะครับก็จัดได้เลยนะครับ อีเวนต์นี้ก็เปิด3วันนะครับ28 29 30 31 4วันนะครับ ก็ลุยได้เต็มที่เลยนะครับ ราคาเปิดก็ผมก็จะแบ่งตามความสวยนะครับ เป็น3กลุ่มหลักๆก็คือ 6,000 8,000 แล้วก็ 10,000 นะครับ กลุ่มที่ดีที่สุดคือกลุ่ม 10,000 นะครับก็ลูกค้าที่ดูปลาสวยก็แนะนำให้ไป กลุ่มล่างๆเลยนะครับ 4-5 ตัวด้านล่างนะครับ ก็สู้ได้เต็มที่นะครับตัวนี้ 6,000 ใช่ปะ ครับก็สู้ได้เต็มที่เลยนะครับขอบคุณมากครับ